สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ปีใหม่ 2565 นี้นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมและทั่วไปเท่านั้นนะคะ นกไม่ได้ทำคลิปราศีนานเหมือนกันนะคะ กลับมาทำแล้วนะคะ ช่วงก่อนค่อนข้างที่จะ ไม่มีเวลานะคะ นกจะกลับมาทำเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนต้องขออภัยนะคะสำหรับคนที่เป็นFC นะ FC ราศีนะคะ ทั้งหลายนะ ขออภัยด้วย มาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักของคุณ ว้าว พลังงานใบแรกนะคะ เป็น Two of Cups นะ The Hierophant ค่ะ สี่เหรียญ Three of Swords นะคะ Eight of Pentacles Eight of Pentacles ค่ะ เก้าไม้นะคะ Judgment โอเค สี่ถ้วย เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่าน มองว่าคุณเองนะคะ ยังคุณ รู้สึกรักใครสักคนหนึ่งอยู่ หรือว่าคุณน่าจะเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่นะคะนะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเสียใจนะคะ ผิดหวังกับคนคนนี้ก็ได้นะคะ นะแล้วก็ให้โอกาสคนคนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณมากๆนะคะ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ บางท่านบางคนคบกันมานานเหมือนกันนะ อยากพัฒนาแต่ก็เหมือนกับว่า ไม่ได้พัฒนาสักทีก็ได้นะ แล้วก็ อาจจะอยู่ในช่วงงอนกันก็ได้นะ บางคู่งอนกันอยู่ นะ แต่ก็จะมีการพูดคุยนะคะ ให้โอกาสจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ บางคนก็ การกลับมาของใครสักคนหนึ่ง การที่เขากลับมาง้อคุณเนี่ย นะ มารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ คุณรู้สึกเป็นกังวลนะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำร้ายคุณอีกไหมนะคะ เขาจะทำให้คุณเสียใจผิดหวังอีกไหมนะคะ บางท่านบางคนไปเจอกับคนที่มีเจ้าของนะคะ เป็นรักซ้อนก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะเจอกับคนที่ คือเขาทำร้ายคุณนะคะ ทำร้ายจิตใจคุณด้วยการไปคบซ้อนก็ได้นะคะ นะ ที่นกเห็นนะ ถ้าตอนนี้ มีปัญหากันนะคะเขาจะมาง้อคุณนะเพราะว่าสองถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นไพ่ของการกลับมาง้อกันก็ได้นะคะง้อขอคุณดีเพราะว่านกเห็นสี่ถ้วยไง สี่ถ้วยคือเนี่ยถ้าคุณกำลังง้องอนกันอยู่เนี่ยก็จะมีการแบบ ติดต่อจากเขามานะคะเพื่อที่จะมาง้อคุณนะคะเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเขาเจ็บปวดนะคะในความสัมพันธ์นี้นะที่นกเห็นนะคะ ตัวคุณเองอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ชาวราศีมังกรด้วยกันก็ได้ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะคุยกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมีอำนาจในการสั่งการก็ได้นะคะเป็นที่ปรึกษาเป็นอัยการก็ได้หรือเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะที่นกเห็นนะ โอเคประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อว่า เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรคะ ไว้ตรงนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าเขาก็ส่องก็ดูคุณนะคะ ยังอยากกลับมาคืนดีกับคุณยังอยากที่จะไปต่อกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะ เขาก็เสียใจนะคะถ้าทำให้คุณแบบ เสียใจผิดหวังเขาก็รู้สึกผิดเช่นกันนะคะคุณคนนี้นะเนี่ยบางท่านบางคนมีการจบกันไปแล้วนิ่งกันไปแล้วนะคะในความสัมพันธ์นี้แต่เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะคนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะชาวต่างชาติก็ได้คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณจริงๆนะคะคุณเป็นความสุขของเขานะ คือตอนนี้เหมือนเขารู้สึกผิดนะคะกับสิ่งที่เขาทำลงไปกับคุณนะคะ ที่นกเห็นนะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกก็ได้นะ แล้วตัวคุณล่ะคะรู้สึกอย่างไรกับเขาคะชาวราศีมังกร คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา The Fool Temperance จริงๆคุณก็ยังตัดขาดจากเขาไม่ได้เช่นกันนะคะคุณก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะกับความสัมพันธ์นี้อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะบางท่านบางคนมีการเว้นระยะห่างกันสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะหรือว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ คุณก็ยังอยากที่จะปรับความเข้าใจกับเขาคุณยัง move on ไม่ได้นะ คุณยังคิดถึงนะคะคุณยังนึกถึงการให้โอกาสเขาเปิดใจนะคะ คุณยังอยากจะกลับไปคืนดีกับเขาเหมือนกันนะคะคุณยังรักเขาอยู่นะคะคุณยังอยากที่จะสู้ต่อลุยต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ บางท่านบางคนคุยกับชาวราศีเมถุนนะคะคุณรู้สึกว่า คุณยังมี passion มีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆอยู่นะนกมองว่าอย่างนั้นนะต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นรักซ้อนนะคะบางท่านบางคนเจอกับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มาดูกันค่ะว่า ตัวเขานะคะ ตัวเขา จะทำอะไรต่อคะกับคุณ เขาจะทำยังไงต่อคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยนกมองว่า เขาก็คิดมากคิดเยอะเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างฟุ้งนะ เขาอาจจะหาวิธีการกำลังคิดอยู่ที่จะติดต่อคุณมานะคะ คุณก็เป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ อยู่ในใจเขาเสมอนะคะ คนคนนี้นะ คือเขาคิดถึงการที่จะกลับมาง้อคุณแหละนะ ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้นะคะ ขึ้น8ดาบนะ อยู่ไม่ได้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ คนคนนี้นะ ยังรักคุณอยู่นะคะ อย่างที่นกบอกไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนะคะ นะ เขาก็ยัง อยากที่จะกลับมาหาคุณ ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะ เขานะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ Nine of Swords ค่ะ เขาจะมีการ take action แล้วค่ะ อาจจะมาขอโทษคุณ หรือว่ามาทำให้คุณรู้สึกใจฟูนะคะ มาง้อคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เขาอาจจะคิดว่าคุณ เขากลัวว่าคุณจะตัดเขาจริงๆนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งเงียบนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเอาจริง หรือว่าคุณเด็ดขาดมากๆนะคะ เขาก็ ยังไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณก็คือ นะ คุณมีคุณค่าสำหรับเขานะคะ เขายังคิดถึงคุณนะ เขายัง เนี่ย คุณและเขานะคะ อาจจะห่างไกลกันไปนะคะ บางท่านบางคนหันหลังให้กันไป ห่างเหินกันไปนะ อยู่กันคนละที่คนละจังหวัดคนละ ประเทศก็ได้นะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาจะมีการ take action เกิดขึ้นนะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ต่างกันด้วยวัยด้วยศาสนาหรือว่าด้วยภาษาก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาจะกลับมาหาคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ รู้สึกผูกพันกับคุณด้วยนะ นกมองว่าตอนนี้ เขาก็มีอารมณ์แบบน้อยใจคุณเหมือนกันนะ เขากลัวคุณจะไปด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่กลับมาง้อคุณนะ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ ต่อให้เขานิ่งเงียบหายไปก็ตามนะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะคะ หนึ่งดาบค่ะ เด็กถือเหรียญ คิงถือเหรียญค่ะ Nine of Cups Seven of Pentacles เนี่ยแหละคือนกมองว่า จะมีการตัดสินใจนะคะ จากใครสักคนหนึ่งคือตัวเขาเนี่ยแหละเขาน่าจะคิดพิจารณาได้แล้วว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ การดูดวงนะคะ1เดือนนี้ก็อาจจะเลทไป 2-3 เดือนได้นะคะพลังงานของการทำนายดวงนะก็อาจจะไม่ใช่แค่เดือนมกราก็ได้มันอาจจะเลทไปสักเดือน2เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ นะคนคนนี้เขายังอยากจะไปต่อกับคุณนะคะความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อแน่นอนนะคะไพ่บอกอย่างนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ ในช่วง เดือน มกราคมนี้นะคะปี 2565 นะคะมาดูว่า ไพ่อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมังกรคะ สองเหรียญนะคะ9ไม้ ความสัมพันธ์ที่คุณหวงแหนและก็เสียดายนะคะ เขากำลังจะกลับมานะคะคนที่คุณไม่อยากที่จะเสียเขาไปคนที่คุณ อาจจะถูกเขาทำร้ายนี่แหละจะกลับมาไพ่บอกอย่างนี้นะ คือขึ้นเก้าไม้อ่ะคุณก็อาจจะเจ็บกับเขามาเยอะนะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อนะคะไพ่บอกว่ายังไงเขาก็จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะอยู่ที่คุณเองเลยนะคะว่าคุณยังอยากที่จะให้โอกาสเขาไหมนะแต่นกมองว่าตัวของชาวราศีมังกรเองคุณก็ยังรักนะคะยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะต่อให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาต่อให้คุณรู้สึก ถูกเขาทำร้ายมาแล้วก็ตามนะคะคุณก็ยังต้องการเขานะ โอเคนี่ก็เป็นพลังงานนะคะของ ชาวราศีมังกรนะคะในช่วง เดือนมกราคมนี้นะคะขอบคุณมากมายนะคะสำหรับคนที่กดติดตามนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าและติดตามใหม่นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ